ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Honda Lead 125 นะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาว2ล้อทุกคนนะครับที่ชื่นชอบการขี่มอเตอร์ไซค์ล่อนไปล่อนมานะครับ วันนี้นะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Ron Mai Loong Channel นะครับ วันนี้ Ron Mai Loong ก็จะพาเพื่อนๆที่ติดตามการรีวิวรถของ Honda Lead นะครับของอีลุงมาหลายคันแล้วนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้ เอารถอีกหนึ่งคันนะครับที่เป็น รถคลาสเดียวกันนะครับ CC เท่ากันนะครับของ ตระกูล Yamaha มาทำการรีวิวนะครับเทียบคู่กับ Honda Lead นะครับ125 เพราะว่ารถสองยี่ห้อนี้นะครับ CC เท่ากัน แล้วก็คนส่วนใหญ่เวลาจะซื้อ Lead นะครับก็จะ เปรียบเทียบกับ Yamaha ด้วยนะครับเพราะว่าเป็น2ยี่ห้อในท้องตลาดที่คนจะเปรียบเทียบซื้อกันนะครับ โดยส่วนตัวผมพูดเรื่องส่วนตัวก่อนที่ผมจะซื้อ Honda Lead ตัวนี้นะครับ ลุงนะครับได้คิดว่าอยากจะเอา Cubic มาทำการ ขี่เหมือนกันตอนนั้นเพราะอะไรเพราะ Cubic ที่บ้านใช้อยู่แล้ว1คันนะครับแล้วตัวเองได้ขี่เป็นประจำนะครับ อัตราเร่งในการเริ่มต้นดีมากเลยนะครับบิดทีไรบิดปื๊ดบิดปื๊ดเลยนะครับติดมือตลอดเฉพาะต้นนะแต่พอปลายแล้วมันก็เริ่มแผ่วแล้ว เพราะว่ารถมันไม่มีมะนามด้วย แล้วก็ ไม่แรงเหมือน Honda Lead นะครับแต่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกมากเลยนะครับตอนนั้นก่อนที่จะซื้อ Lead ด้วยรูปทรงของเขาที่ แปลกกว่ารถท้องตลาดทั่วไปเลยนะครับถามว่าตอนนี้ยังแปลกไหมก็ยังแปลกอยู่นะครับ แต่ตัวนี้เป็นรถหลายปีแล้ว แต่ยังเอามารีวิวได้เพราะอะไร เพราะ Yamaha Cubic นั้นไม่มีการ ยังไม่ได้เปลี่ยนโฉมอะไรเลยนะครับเปลี่ยนแค่สีอย่างเดียว เปลี่ยนสีทุกปีเลยเป็นสีลูกกวาดสีนู้นสีนี้สีนั้น แต่ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนไมล์เปลี่ยนอะไรเลยนะครับเขาก็ยังใช้รูปทรงเดิมอยู่เปลี่ยนแค่ชุดสีอย่างเดียว ก็คือบอดี้เดิมนี่แหละยังรีวิวได้อยู่นะครับหลายปีแล้วตัวนี้รถหลายปีแล้ว ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับกุญแจ เป็นแบบธรรมดานะครับไม่ใช่แบบเป็น keyless นะครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกัน ให้ดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ สนใจลอง อยากรู้ข้อมูลคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับว่าเฮ้ยผู้ใช้จริง เนี่ยผมใช้จริงๆเลย Cubic คันนี้ผมใช้อยู่นะครับแฟนขี่อยู่ก็ได้ขี่เป็นประจำกับ Elite นะครับที่ใช้อยู่ทุกวันอยู่แล้ว เริ่มต้นเดี๋ยวผมจะพูดถึงส่วนของ ข้างหน้าก่อนดีกว่า นะครับข้างหน้าของ Cubic นะครับ แน่นอนครับรถ Yamaha Cubic ออกแบบมาด้วยแบบรูปทรงที่ถือว่า แปลกประหลาดมากที่สุดเลยนะครับณท้องตลาดในเวลาเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว นะครับมันเป็นรถที่ออกแบบได้ คือมึงออกแบบได้ไงวะ แต่แม่งออกแบบอย่างเงี้ยทำให้รถมันขายได้ไง เนี่ยครับเส้นสายมันแบบ มันคิวบิกจริงๆอะเหลี่ยมๆกลมๆผสมกัน เนี่ยผมให้ดูรถรวมๆก่อนละกัน นี่ครับไฟท้ายก็คือแบบ ตั้งเดย์อยู่เงี้ย ตัดไปเลย ข้างหน้านะครับ Cubic นะครับเขาก็จะมี ผมจะเสียบกุญแจให้ดูก่อน พอเปิดไฟแล้วนะครับเขาจะมีเส้น LED เป็นไฟ Daylight นะครับ Daytime 2 เส้น นะครับ2เส้นติดอยู่ ซ้ายขวาเลยนะครับแล้วก็ ไฟหน้าเขาก็เป็น LED เหมือนกันนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็น LED มีไฟหน้าไฟสูงกับไฟต่ำอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมไฟมันไม่สว่างเอาซะเลยนะครับ ขับแล้วโคตรหงุดหงิดเลยไฟไม่สว่างเลย แต่มันด้วยเวลาวิ่งเนี่ยมันเป็นรูปแบบ เหลี่ยมๆไงครับ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับของ Cubic นะครับก็จะเป็น ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ สองฝั่ง นะครับแล้วก็เนี่ยการออกแบบก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ คือ อย่างเงี้ยเลยอ่ะ ต้านลมแบบอย่างนี้เลยนะครับไม่ได้แบบแนวพลศาสตร์เลย <laughs> คือออกแบบได้เจ๋งมากอ่ะไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ มาถึงล้อ หน้าของ Cubic นะครับคือเขาให้แม็กที่ใหญ่นะครับถึงขอบ12นิ้ว รัดด้วยยางที่13070เลยนะครับหน้ายางเขาจะกว้างมากเลย ขอบ12เลยนะครับใหญ่ บวกด้วยกับแม็กลายแฉกๆสวยงามสีดำ กระบอกโช้คสีดำสวย ยางเขาใหญ่เนี่ยหน้ากว้างมากอ่ะ เนี่ยกว้างมากอ่ะเต็มมากอ่ะทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ แล้วก็บวกกับ ดิสเบรกเป็นระบบดิสเบรกนะครับเบรกจึกเลยตัวนี้ สวยงามมากยางเดิมที่ให้มาเป็น IRC นะครับขอบ 130 70/12 นะครับข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับของ Cubic เดี๋ยวเรามาดูของ Elite กันนะครับ แน่นอน Honda Lead ข้างหน้าเขาก็ออกแบบเหมือนทรงเวฟนะครับ Honda Wave ด้วยไฟหน้ารูปหัวใจรูปมงกุฎอะไรของเขาเนี่ยแหละนะครับส่วนตรงนี้เป็นชุดแต่งของผมนะครับเดิมๆจะเป็น ตรงนี้เป็นเงาๆนะครับไม่มีชิว แล้วก็กระจกของเขาก็เป็นสีดำ คล้ายๆกับนี้แหละ เดิมๆนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนมา แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆก็จะเจอพบกับไฟ อันสวยงามนะครับ เปิดก่อน ไฟ daytime นะครับเป็นเส้น LED นะครับไล่ยาวลงมาทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับมาเจอชิ้นโครเมียมตัวนี้ บังโคลนไล่มาตืดๆระบบเบรกของ Honda Lead ตัวนี้จะเป็น combine เบรกนะครับ แต่ Lead อ่ะมันจะเป็นเบรกหน้ามันจะเป็นสาย มันจะไม่ดังกึกๆแล้วก็เวลาเบรกมันจะเหมือนอารมณ์เหมือนดัมเบรกครับ มันจะไม่ใช่ดิสเบรก มันเป็นดิสเบรกแต่มันเป็นสาย ฉะนั้นเวลาเบรกแล้วมันจะไม่จึกมันจะค่อยๆเบรกเหมือนอารมณ์ดัมเบรก นะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเขาจะเจอมาดูล้อแม็กกัน ล้อแม็กของ Honda Lead นะครับจะเล็กกว่าล้อ Cubic เยอะเลยนะ ของเราขอบ12เหมือนกันแต่เราจะได้ยางมาแค่90 90 12เองนะ ของ Cubic มัน130 70เลยนะครับ <laughs> คือมันไม่ได้ คือมันคนละล้อเลยอ่ะเนี่ยแค่นิดเดียวเอง เนี่ย นิ้วเดียวเองนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้ายางของ Cubic นิ้ว เกือบนิ้วครึ่งอะครับ อันนี้ให้เครดิตยางของ Cubic เลยแม่งใหญ่เกาะถนนดี นะครับด้วยการออกแบบของเขา แล้วก็ของ Lead นะครับมาด้วยโช้คสีเทา กับจานดิสแล้วก็เบรกของนิชิน ยาง IRC จาก Made in เวียดนามนะครับ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับจะมาดู cockpit ของ Cubic ก่อนดีกว่า ร้อน เรามาดู cockpit ของ Cubic กันนะครับ ก็เป็นอย่างเงี้ยตัวปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ก็จะเป็นดิจิตอลหมดเลยนะครับเป็น บอกความเร็วบอก น้ำมันเป็นดิจิตอล5ขีด6ขีดบอกนาฬิกา นะครับแล้วก็บอกทริป ตรงนี้กดตรงไหนวะนี่ แล้วก็บอกค่าเฉลี่ย ของน้ำมันแล้วก็บอกโวลต์แบตด้วย แล้วก็บอกทริปรวมตัวนี้วิ่งไป10,080 โลนะครับ กลางคืนก็เป็นสีฟ้าทั้งจอเลยนะครับก็สวยดี ถือว่าฮือฮามากตอนนั้นเขาออกมา Honda ยังไม่มีเลยนะครับ Yamaha Cubic เป็นตัวแรกๆเลยกับ Aerox ที่ออกเป็นใหม่อย่างนี้มา1ก้อน กลางคืนก็สวยดีนะครับแล้วก็ตามสไตล์รถอะรถเล็กๆแต่คือไมค์แบบเท่ดีแล้วก็มาเป็น handlebar นะครับ handlebar ไม่มีชุดสีทับนะครับ handlebar สไตล์รถสปอร์ตนิดนึงนะครับแล้วก็มานี่กระปุกดิสเบรกประกับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม ของ Honda เรียก Idling Stop ของ Yamaha ก็เป็นปุ่มอะไรอะ Auto Stop เนี่ยครับ เวลาจอดก็จะดับเครื่องติดเครื่องเองปุ่ม Start ฝั่งซ้ายก็เป็นไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวแต่ก็น่ารักนะครับสไตล์มอเตอร์ไซค์ของ Yamaha เรียก Start Stop and Start System นะครับ SSS เนี่ยครับ cockpit ของเขา แล้วก็เดี๋ยวเรา ข้ามไปดูของ Honda Lead กันนะครับ เอาแค่ตรง cockpit ก่อน ของ cockpit Honda Lead มันจะรกๆนิดนึงนะครับเพราะว่าผมติดตัวบาร์นู่นนี่นั่นไว้เต็มไปหมดเลยนะครับของ Honda Lead นะครับมันก็จะเป็นสไตล์ดิจิตอล ผสมอนาล็อก คือไม่ส่วนตัวแล้วไม่ชอบเลย ไม่ชอบ Lead ที่แบบ ยังให้มาเป็นแบบ ดิจิตอลสมัยแบบสงครามโลกอยู่เลยนะครับเป็นเหมือนนาฬิกา G-Shock สมัยเก่า อันนี้บอกเวลานะครับบอกกิโลรวม บอกทริป A ได้แค่นี้1 2 3ได้3อันเองนะครับ ไม่ได้บอกโวลต์แบตไม่ได้บอกค่าเฉลี่ย แล้วก็ ส่วนดิจิตรงเข็มเป็นอนาล็อก ก็แค่นี้ครับสูตรที่140ก็จะมีไฟเลี้ยว ขวาอยู่ตรงนี้ ไฟเลี้ยวซ้ายอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ก็เป็น ไฟโชว์หม้อน้ำเดือดนะครับก็จะมี นะครับแล้วก็ ขวามือก็จะมี Idling Stop ของ Honda อยู่แล้ว ตรงนี้ก็จะติดไว้ไฟผ่ามาของเวียดนามนะครับชุดแต่งอันนี้ปุ่ม Start ไล่มาซ้ายมือก็มีไฟสูงไฟต่ำแต่ดังมาก แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวา ปกติอยู่แล้วมาตรฐานนะครับ ไหนๆก็อยู่คันนี้แล้วเราก็ไล่มาเรื่อยๆเลยนะ ลงมาก็จะเจอกับกุญแจของ Honda Lead คือต้องบอกก่อนนะครับ Honda Lead มีแค่หนึ่งรุ่นเดียว รุ่นเดียวคือไม่มีรุ่นพิเศษรุ่น ABS รุ่นบ้าบอคอแตกไม่มีนะครับ Lead จะมีแค่นี้ทุกคนเสมอภาคกันหมดนะครับจ่าย 57,000 จะเป็นระบบกุญแจอยู่ เปิดปิดน้ำมัน เปิดปิด เบาะนะครับ ล็อกกุญแจหกเหลี่ยม ปกติมาก แล้วก็ไล่มือมาทางซ้ายนะครับตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของที่มี ขนาดความลึกอะใส่มือถือได้1เครื่องเลยนะครับใส่น้ำขวดเล็กได้1ขวดลึกเลยนะครับ แล้วก็เขาจะมีตัวชาร์จมือถือเป็นซ็อกเก็ต ตรงนี้เราต้องไปหาตัวนี้เพิ่มเติมนะครับเพื่อที่เราจะชาร์จแบตมือถือได้ แล้วก็เพื่อนๆก็หาที่สามารถจะ บอกโวลต์แบตได้นะครับ มันก็จะ ดี อันนี้โวลต์แบตผมอยู่ 12.5 เห็นไหมครับมันก็จะบอก กำลังของแบตเตอรี่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูของ Cubic กุญแจใช่ไหมครับตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับตัว ธรรมดากุญแจเขาก็จะ เปิดเบาะเปิดน้ำมัน แล้วก็ล็อกหกเหลี่ยม แล้วก็กุญแจปกติไม่มีอะไรครับ แล้วก็ซ้ายมือของเขาจะเป็นเก๊ะ จริงๆอ่ะเก๊ะซึ่ง มึงใส่อะไรไม่ได้เลยอ่ะ ใส่กุญแจได้แค่นี้หมดแล้ว ลึกแค่1นิ้วเองนะครับใส่มือถือไม่ได้ แล้วก็จะมีช่องชาร์จมือถือเป็นซ็อกเก็ตให้เหมือนเดิมครับต้องไปหา ที่เขี่ยบุหรี่มาติด นะครับ แล้วก็เนี่ยครับใส่ได้แค่กุญแจก็เต็มแล้วครับ แค่นี้เองอ่ะไม่มีช่องใส่มือถือเลยว่ะ นะครับตรงนี้ก็เป็นตัวเกี่ยวขอธรรมดาถือมาติดเองนะครับ แล้วก็ไล่ลงมานะครับมันจะเรามาดูส่วนที่ floorboard กันนะครับของ Yamaha Cubic floorboard เขาจะเป็น คือด้วยท่านั่งของ Cubic อ่ะผมว่ามันนั่งสบายเว้ย เพราะว่าตำแหน่ง พื้นถึง floorboard อ่ะมันไม่สูง มันทำให้เราขี่สบายโดยส่วนตัวผมชอบนะ แล้วก็สามารถวางเท้าได้เต็มอยู่นะครับ วางได้เต็มนะครับแต่ตรงกลางเขาจะไม่เรียบตรงกลางเขาจะเป็น ที่เติมน้ำมันนะครับเดี๋ยวผมเปิดดู เนี่ย เปิดยังวะ เลยนี่เบาะ เนี่ยเปิดแล้วครับ คือพื้นเขาจะไม่เรียบเหมือนลีดเห็นไหมครับลีดมันจะเรียบเราสามารถวางน้ำวางขวดอะไรได้เต็มๆของเขาทำหลบมา ไม่เรียบ นะครับมันจะมีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แต่ตรงนี้เราสามารถวางเท้าได้เต็มเหมือนกันนะ เนี่ยครับ อารมณ์ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็เราไปดูของ Honda Lead กันนะครับ Honda Lead นะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงฝาน้ำมันก่อนนะครับ เปิดจากตรงนี้เหมือนกันนะครับ มันดูเท่ๆดีเนาะ นะครับ แล้วก็ไล่มาถึง floorboard ของ Honda Lead เป็นอีกหนึ่งที่น่าภูมิใจมากเพราะว่าเขาจะพื้นเรียบ แล้วก็สามารถวางขาได้ เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็พักเท้าได้ อารมณ์ประมาณนี้แต่ระหว่าง ช่วงพื้นมาถึง floorboard มันสูงกว่า Cubic เยอะเลย นะครับ มาแล้วครับ ไปเอาหมวกมาเรียบร้อยครับอันนี้คือหมวกวินเทจนะครับที่ใช้อยู่ทุกวัน บวกกับหน้ากากของโบโกะ หนึ่งใบนะครับ แล้วก็ หมวกครึ่งใบโง่ๆหนึ่งใบ มีหน้ากากด้วย เชีย อะไรของมึงวะ อ้าวสมาลาเฮ นี่คุณจะไม่ให้ผมเก็บหมวกเลยเหรอ อะไรวะ ท่านี้ดิ เอ้า สมาลาเฮ นี่คุณจะไม่ให้ผมเก็บหมวกเลยเหรอ อะไรวะ ท่านี้ดิ เอ้า ปิดไม่ได้ คงต้องติดมันคงติดหน้ากากอะ ใส่ไม่ได้ครับ แขวนไป อันนี้น่าจะใส่ได้แน่นอน ไว้ ตลกว่ารถ ออกแบบมาให้ใส่หมวกครึ่งใบนะครับ สองใบผมว่าใส่ได้อะ หนึ่งใบตรงนี้สองใบตรงนี้ผมว่าใส่ได้อยู่ แต่ถ้าใบนี้กับใบนี้ ไม่เข้าครับใบนี้ใบเดียวยังไม่เข้าเลยครับเพื่อนๆและอย่าไปหวังกับหมวกเต็มใบเลย อันนี้แค่หมวกวินเทจยังใส่ไม่ได้เลย อะไรของมันวะ เก็บไปก่อน ดีที่มันตรงมันมีไฟนะครับสวยงาม เฮ้ยแล้วก็ <laughs> ไล่มาเรื่อยๆนะครับจนมาถึง ข้างหลังมั่ง เครื่องยนต์นะครับของ Yamaha QBIX ตัวนี้เป็นเครื่องเดียวกับ คลาส125 ของ Yamaha หลายๆรุ่นนะครับที่เป็น Figo Yamaha Figo Yamaha อะไร Lexi Yamaha Grand Filano นะครับ เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันแต่ข้างในอาจจะต่างกันบ้างในเรื่องกรองอากาศแล้วก็ เรื่องคลัตช์เรื่องเม็ด แต่รวมๆแล้วก็เป็น Blue Core นะครับคล้ายๆกัน แต่ที่สำคัญก็คือ Yamaha ตัวนี้นะครับยังมี คันสตาร์ทเท้าให้อยู่นะครับเพื่อฉุกเฉิน แล้วก็ไล่มาจนถึงไฮไลท์สำคัญของ QBIX ก็คือ ล้อหลังของมัน ล้อหลังของมันมันให้มาถึงขอบ10 240/70 ซึ่งมันใหญ่มากเลย <laughs> มันใหญ่มากๆทั้งหน้าและหลังนะครับเต็มๆเลยนะครับ ผมชอบมาก แล้วก็ตัวโช้คของเขาก็เป็นโช้คอย่างเงี้ยโช้คธรรมดา ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากแกนก็เล็กๆนะครับ แต่ขับขี่แล้วก็โอเคยางมันใหญ่อะ รถมันเกาะถนนมากเลย เพื่อนๆที่ชอบยางล้อใหญ่ๆเหมือนบิ๊กไบค์ <laughs> เหมือนบิ๊กสกูตเตอร์ก็เนี่ยผมว่าแม่งได้เลย ให้มาเต็มเลยอะ ของ Elite ยิ่งเล็กลงกว่าเดิม นะครับแล้วก็มาดูไฟท้ายของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็น LED นะครับสองฝั่งตรงนี้เป็นไฟเบรก นะครับไฟเบรกก็เป็น LED ไฟเลี้ยวยังเป็นแบบไส้อยู่นะครับ ทั้งสองฝั่ง ครับโคนเขาก็จะออกแบบคล้ายๆพวก Aerox เลยนะ ยื่นๆออกมามีไฟสองทะเบียนปลายๆแหลมๆแล้วก็ ท่อ พักท่อก็หลุดไปแล้ว <laughs> อันนี้ ไล่มาจนถึงตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่หม้อน้ำนะครับ คิวบิกไม่มีหม้อน้ำ ของยามาฮ่าไม่มีหม้อน้ำเลยนะครับ แล้วก็ที่พักเท้าก็ไม่มีอะไร คนซ้อนก็นั่งสบายตรงนี้เพราะมันเตี้ย แล้วชุดสีมันไม่บางไงคนไม่ต้องนั่งแหกเท่าไหร่ ข้อดีเขาก็มีเยอะอยู่ข้อเสียเขาก็เรื่องหมวกนี่แหละ เดี๋ยวเรามาดูของ Elite กันนะครับ แน่นอนจุดขายของ Elite คือรถของคนมีของ U-Box 30เท่าไหร่วะ36 ลิตร แต่ของเขาไม่มีไฟให้ดูนะครับไม่มีไฟกลางคืนส่อง แล้วก็บอกไว้ก่อนว่า U-Box ของเขาร้อนมากเพราะว่ามันอยู่ใกล้เครื่องยนต์ ก็จะมีตัว เติม น้ำในหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถ service ตรงนี้ได้เลยเปิดฝา แล้วก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ service ง่าย ที่สำคัญผมชอบมากคือช่องเก็บของของเขา ที่ซื้อก็เพราะอย่างนี้แหละ1ใบ2ใบ2ใบแบบเหลือๆเลยนะ แล้วก็ถุง กระเป๋า เดี๋ยวเราทำการปิดดูนะครับ เรียบสนิท มิตรสหาย เนี่ยคือจุดข้อดีของ Honda Lead ที่เขาออกแบบมาที่เพื่อนๆหลายคนซื้อก็เพราะอย่างนี้แหละ มันเก็บของได้เยอะ นะครับ เยอะจนหลายๆคนอิจฉา ซึ่งเราไม่ต้องติดกล่องติดอะไรด้วยก็ได้ซับก็ได้นะครับเพราะว่ามันเก็บของได้เยอะอยู่แล้ว โอเคเก็บไปเลย แล้วก็ไล่มานะครับ เครื่องยนต์ของ Honda Click ตัวนี้เอ้ย Honda Lead 125 ตัวนี้นะครับเป็นแบบ เครื่องยนต์ 125 ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับแบบเดียวกับ Honda Click นะครับเป็น 125 ทุกอย่างเหมือนคลิกหมดเลยนะครับ ยกคลิกลงมาเลยนะครับ แล้วก็โช้คนะครับของเขาจะเป็นโช้คเดิมเป็นโชวะเป็นแกนดำ แต่ตรงนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนเป็น YSS กระบอกทองเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเพราะว่ามันแข็งมากของเดิมมันแข็งแบบ เฮียมากเลยครับซึ่งคนขับลีดจะรู้ ว่ามันเป็นโช้คที่แข็งกระโดกกระดาก ส่วนเครื่องยนต์ของลีด โคตรแรงครับเดิมๆนี่แม่งแบบแรงอะ แรงมาก แรงกว่า คิวบิกแล้วก็แกนนะอันนี้ผมพูดไว้เลย <laughs> ผมว่ามันแรงอ่ะแล้วก็ ไล่มาถึงยางหลังนะครับยางหลัง ของ Honda Lead ตัวนี้ให้มาแค่10 นิ้วนะครับ 100/90 10 นิ้ว ที่เขาให้ล้อเล็กมาเพราะว่าเขาต้องการให้ U-Box มีขนาดใหญ่นะครับเขาเลยทำล้อหลังให้มีขนาดเล็กมากนะครับเพื่อที่จะให้ U-Box เก็บของได้เยอะ ซึ่งต่างจากของ เจ้า Cubic เลยนะครับเห็นไหมครับ Cubic แม่งแบบ12 นิ้ว หน้าเต็มหน้ากว้างสูงปีแก้มยาง140 70อันนี้เท่าไหร่วะ100/90ห่างกันบ้างกี่10 เซน นะครับ แล้วก็ท่อ ไฟท้ายก่อน ไฟท้ายของ Lead นะครับก็จะเป็น LED เส้นตรงนะครับคล้ายๆ PCX เนี่ย PCX น้อยนะครับ ไฟเบรกก็จะแบบ ประมาณนี้ไฟเลี้ยวก็จะเป็น ยังเป็นเขี้ยวเหมือนเดิมนะครับทั้งซ้ายและขวาหน้าและหลัง กลางคืนก็สว่างดีนะสวยดี ดูพรีเมียมดูหรูหราดีนะครับ บวกกับบังโคลนเขาเป็นสีน้ำตาลนะครับตัวนี้สี Honda Lead นะครับถ้ารถสีขาวมา รถสีไข่เนี่ย เวลาซื้อมาเบาะจะเป็นสีน้ำตาล ฟอร์บอร์ดเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ แฮนด์เป็นสีน้ำตาลแล้วก็บังโคลนเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีดำด้วยจะเป็นสีน้ำตาลหมดเลยแต่ถ้าคัน Honda Lead สีแดงเพื่อนๆจะได้ แฮนด์สีดำ ฟอร์บอร์ดสีดำทั้งชุดเลยเบาะสีดำแล้วก็บังโคลนสีดำนะครับ ก็เลือกเอาดูนะครับว่า ใครชอบอะไรกันบ้าง แต่ส่วนตัวผมชอบคันนี้มันดูวินเทจดีแล้วก็ไล่มาจนถึงท่อนะครับท่อของเขาก็เป็นท่อมาจากเวียดนามเหมือนกัน ทรงอย่างเงี้ยเป็นกระบอกกระบอก แล้วก็ตัวนี้ก็ชอบหลุดนะครับเห็นหลายคนวิ่งวิ่งอยู่หลุดไปละเยอะหลายคันแล้ว แล้วก็ไล่มาถึงตรงนี้เป็นหม้อน้ำนะครับของเขาจะเป็นหม้อน้ำ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ ข้อดีของหม้อน้ำคือเราสามารถวิ่งไกลๆได้ นะครับแล้วก็ service ง่าย นิดนึง นะครับแล้วก็ คือรถมันแรงอ่ะมันเอาเครื่องคลิกมาลงใน body สกูตเตอร์คันน้อยๆนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็เห็นนะครับในท้องถนนมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ขี่เจ้า Honda Lead เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะครับซึ่งถ้าทุกคนขี่กันเยอะๆอย่างเงี้ย อีกหน่อยตัว4วาล์วได้มาแน่นอนเลยนะครับ ก็แต่ส่วนตัวแล้วผมว่า2วาล์วนี่ก็ขี่ไปก่อนเถอะกว่าจะมาก็หมดพอดีครับผ่อนหมดกันทีพอดีนะครับ ใส่หมวกได้2ใบก็จริงใส่หมวกได้2ใบก็จริงครับจะเป็นหมวกครึ่งใบนะครับ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับไม่ผิด ตัว Cubic ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 55,000 บาท 55,000 56,000 นะครับส่วนเจ้า Honda Lead นะครับ เป็นตัวเดียวมาตรฐานนะครับอยู่ที่ 56,000 ถึง 57,000 แล้วแต่ร้านนะครับ ก็ อย่างที่บอกตอนแรกครับว่าลุงยังอยากจะเลือก Cubic นะครับเพราะว่าที่บ้านใช้อยู่แล้วมันก็กระทัดรัดเล็กดี แต่พอดีพอดีดันไปเจอ Honda Lead ใน YouTube นะครับก็เลยเกิดว่าเฮ้ย มีรถอย่างนี้คันหนึ่งราคา 50,000 กว่าบาทเช่นกันนะครับก็เลยตัดสินใจ เลือกซื้อ Honda Lead มาหนึ่งคันนะครับเอาไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน แล้วก็ <coughs> สุดท้ายแล้วครับฝากถึงแล็กไทนิดนึงเหล็กกันตก เหล็กกันตกของ Cubic จะเป็นไงครับเป็นสองฝั่งกุดๆซ้ายขวานะครับไม่มีตรงกลาง คนนั่งก็เลือกจับได้แค่นี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะติดกล่องท้ายนะครับเราต้องไปซื้อ ตัวเหล็กมาอีกอันหนึ่ง อีก 700-800 นะครับเพื่อจะใส่กล่องท้ายข้างหลังได้นะครับแต่ของ Honda Lead ข้อดีของเขาคือเราสามารถ ยึดแผ่น ติดกล่องนะครับที่ เหล็กกันตกได้เลยนะครับเพราะเหล็กกันตกเขามีขนาดใหญ่แล้วก็ออกแบบมาให้ข้างหลัง มีรูเยอะนะครับเราสามารถยึดกับเหล็กได้เลยนะครับเดี๋ยวผมวันนี้ติดกล่องมาเดี๋ยวยังไง ติดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เนี่ยเราก็ติดกล่องได้เลยนะครับ ข้อดีของเขาของ Honda Lead อีกหนึ่งข้อนะครับที่ อยากให้เพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้นะครับว่าข้อดีเขาเยอะเหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครชอบ Yamaha ก็ เป็นแฟนของแยมก็ลองเลือกดูนะครับ แต่ผมว่า ด้วยเงิน ราคาที่จ่ายไป 50,000 กว่าบาท ได้รถที่มีหม้อน้ำได้ยูบ็อกที่มีขนาดใหญ่ ได้เหล็กกันตกที่สามารถยึดกล่องได้ ส่วนหน้าจอเฉยๆก็ไม่เป็นไรอนุญาต แล้วก็โช้คหลังต้องมาเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆลองเลือกดูนะครับ ในราคา 50,000 กว่าบาทนะครับรถคาร์125นะครับ ยังไงวันนี้ก็ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม การรีวิว ของผู้ที่ใช้ทั้งสองคันใช้จริงๆนะครับ เพื่อเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกนะครับก่อนที่จะไปซื้อรถยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับแล้วก็เดี๋ยว วันหลัง เราจะไปรีวิวรถรุ่นไหนเดี๋ยวติดตามกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายอากาศโคตรร้อนเลย